สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พวกเราชาวห้วยแย้วิทยาจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับต้นจันผา จันผาเขาเป็นใครและที่สำคัญเขาสำคัญอย่างไรกับชาวบ้านและพวกเราอย่างไรครับ ไปดูกันเลยครับ
และพันธุ์ไม้ที่จะปลูกในวันนี้นะครับ ซึ่งจะปลูกนะเพื่อเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินนะครับนะนั่นคือจันผานะซึ่งเดิมทีเนี่ยพันธุ์ไม้ผืนนี้จะอยู่บนเขาสองสามลูกเนี่ยนะครับ ก็คือเขาห้วยไฮเขาหรือบางคนจะเรียกเขาหัวช้าง
จันผาเป็นไม้ขนาดเล็กสูงประมาณ 3-7 เมตร ไม่ผลัดใบ รูปทรงไม่แน่นอน ลำต้นตั้งตรง สีน้ำตาลอมเทา แตกเป็นร่องตามยาว โตช้า ใบเป็นใบเดี่ยวออกบริเวณยอดเป็นกระจุก ใบเรียวยาว ปลายแหลม ขอบใบเรียบ ดอกเป็นช่อ ดอกย่อยมีขนาดเล็ก สีขาว เป็นช่อพวงโต ผลเป็นพวงคล้ายผลหมากเล็กๆ สรรพคุณเป็นยาสมุนไพร แก้โรคซาง บำรุงหัวใจ เลือดออกตามไรฟัน ดับพิษไข้ ครับสวัสดีครับตา อันอยากรู้ที่มาเรื่องอันต้นจันผานะครับ ที่มาการอนุรักษ์ป่าการปลูกนี่เป็นมาจังไดครับ
แต่ก่อนนี่ก็ตั้งแต่พ.ศ. 2547นั่นพวกก่อนนี่ก็ไปเห็นที่อื่นๆแต่พากันรักษาป่ามีป่าเขียวงามก็เลยพากันรักษาป่ารักษาป่าแต่ก่อนธรรมชาติป่าจันผานี่แต่ก่อนก็มีอยู่แล้วก็คนภายนอกก็นำไปที่อื่นบ้างแล้วก็นำมาปลูกในบ้าน ย่านมันสิสูญหาย ก็เลยพากันรักษาป่ามาจนถึงทุกวันนี้เดี๋ยววันนี้มาปีนี้แล้วก็ทางการเพิ่นก็คิดว่าอยากปลูกป่าแล้วก็คืนธรรมชาติแล้วเพิ่นก็เลยให้เพาะพันธุ์กล้าจันผานี่แล้วก็วันที่ 12 สิงหาเนี่ยเพิ่นก็เลยให้นักเรียนกับกลุ่มนั่นทางเทศบาลมาปลูก บางปีเนี่ยก็มันจะเห็นว่าฝนฟ้าเนี่ยบ่ตกตามฤดูกาลมันเป็นเพราะธรรมชาตินี่มันหนีบ่หรือว่าจังใดก็เลยคิดค้นว่าเลยคิดอยากจะอนุรักษ์ให้
ตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณที่ให้ความรู้เกี่ยวกับต้นจันผา การอนุรักษ์ต้นจันผา ขอบคุณครับ นี่นะครับนี่คือบรรยากาศการแกะต้นจันผาก่อนที่เราจะไปขึ้นไปปลูกนะครับ คุณน้ารู้สึกยังไงกับได้มาปลูกกับต้นไม้กับโครงการนี้ครับ
โอ้คุณน้า อยากให้ลูกหลานได้มีต้นไม้ได้เห็นต้น
ครับวันนี้พวกเราก็จะขึ้นเขาไปดูต้นจันผาที่พวกเราปลูกไว้นะครับ ว่าจะใหญ่แค่ไหนไปดูครับ นี่นะครับต้นจันผาที่เราปลูกกันไว้ ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับ น่าจะติดแล้วนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนที่จุดสูงสุดที่บริเวณที่พวกเราปลูกต้นจันผาไว้นะครับ นี่ ก็น่าจะรอดนะครับ ประมาณอีกสัก 3-4 ปี ก็จะเจริญเติบโตสักประมาณ 4-5 เมตร ก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ 30 ปีก่อนต้นจันผาและป่าผืนนี้ได้มีความอุดมสมบูรณ์มาก แต่มีในช่วงเวลาหนึ่ง ต้นจันผาและป่าผืนนี้ได้เหลือน้อยลงไป เพราะฉะนั้นพวกเราจึงได้มีการมาปลูกต้นจันผา คืนสู่ป่าเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ได้กลับคืนมา ครับต้นจันผาเปรียบเสมือนดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่า เพื่อให้ผืนป่า มีความอุดมสมบูรณ์ต่อลูกหลานของพวกเราต่อไปครับ